อีเท่าจริงใจ บ่อยากลองคบ เบิ่งบ่กับผู้สาวเท่า อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ ขันน้องบ่ตี ว่าเอ้ยนี่เท่าเกินไป เงินทองเอ้ยมีให้ใส่อยากได้อันใดสิหามาสู่ มาเป็นเนื้อคู่ สิหูว่าฟินสำใด อีเท่าจริงใจ อยากให้มาลองคบดู อยากหูจักแน่ ขันใดลูน้องเป็นคู่ สิถอยหรือว่าสิสู้ขันใดมาอยู่กับเอ้ยอีหลี อยากลองแด้ อยากลองคบ ท้องเที่ยมันสีดังตบตบ บ่นอใจยามน้องศูนย์พี่ หรือสีดังตับตับ ตับตับ ตับตับเออพอแล้ว ฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะอีเถ่าจริงใจนะคะปล่อยออกเร็วๆนี่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากใหม่พัชรีค่ะเอ้าช่วงนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาฝาก